ลือ iPhone 14 Apple Watch ใหม่และ AirPods Pro สอง จะเปิดตัว สิบสาม กันยายนนี้ มีข่าวลือ Apple เริ่มทดลองจอ Color E-Ink สำหรับ iPhone จอพับและ iPad ในอนาคต ลือ iOS สิบหก Public Beta หนึ่ง อาจปล่อยช้ากว่าปกติคาดมาพร้อม Developer Beta สาม ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ หรือ iPhone 14 Apple Watch ใหม่และ AirPods Pro สอง จะเปิดตัว สิบสาม กันยายนนี้ Apple เตรียมเปิดตัว iPhone 14 Apple Watch จำนวน สาม รุ่น และ AirPods Pro สอง ในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ หลังจากที่มีข่าวลือเกี่ยวกับอุปกรณ์และสินค้าใหม่ๆที่ Apple จะเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ล่าสุดก็มีข่าวลือว่า Apple มีแผนที่จะเปิดตัวอุปกรณ์รุ่นใหม่ๆ อย่าง iPhone 14 Apple Watch ที่ครั้งนี้จะมาด้วยกันถึง สาม รุ่น และ AirPods Pro สอง วันที่ สิบสาม กันยายนนี้ จากรายงานของ iDrop News ได้พบข้อมูลภายในว่าสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด ของปีนั้น มีแผนที่จะจัดงานอีเวนต์ ซึ่งตรงกับช่วงวันที่ สิบสาม กันยายน แต่ก็ยังไม่ได้เป็นวันที่ทาง Apple ประกาศออกมาแต่อย่างใด และในปีนี้อาจมีลุ้นกลับมาจัดงานในลักษณะเดิมแบบก่อนที่จะมีไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด สำหรับรุ่นที่จะเปิดตัวในเดือนกันยายนปีนี้คาดว่าจะมี iPhone 14 ที่ยังคงมาด้วยกันถึง สี่ โมเดล ได้แก่ iPhone 14 iPhone 14 Max iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max โดยจะมี สอง ขนาดหน้าจอได้แก่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว และ หกจุดเจ็ด นิ้ว จะไม่มีรุ่นมินิอีกต่อไป หลังจากที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นัก โดยรุ่น Pro จะได้รับดีไซน์หน้าจอแบบใหม่ เป็นการเจาะรูรูปแคปซูลยาและวงกลม ไม่ได้ใช้ดีไซน์หน้าจอรอยบากแล้ว แต่รุ่นธรรมดายังคงมาในหน้าจอบากอยู่ อีกทั้งรุ่น Pro จะได้รับการอัปเกรดกล้องหลังเป็นความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล อุปกรณ์ต่อมาที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวก็คือ Apple Watch ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ คาดว่าจะมาด้วยกันถึง สาม รุ่น ได้แก่ Apple Watch Series แปด ที่เป็นลายหลัก Smart Watch ของทาง Apple และยังมี Apple Watch ทางเลือกอย่าง Apple Watch เอส อี รุ่นที่ สอง สำหรับการใช้งานบริการหลักๆของทาง Apple แต่อาจจะมีการตัดฟีเจอร์บางอย่างไป พร้อมกันนี้ยังคาดว่าจะมี Apple Watch สำหรับสายลุย มีการออกแบบมาเพื่อใช้งาน Outdoor มากขึ้น มีการกระแทกและฟีเจอร์ใหม่ๆ AirPods Pro สอง ก็ถูกคาดว่าจะเปิดตัวในปลายปีนี้เช่นกัน อาจจะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ด้วยการตัดก้านหูฟังออก หรืออาจจะสั้นลง พร้อมกับฟีเจอร์ต่างๆ อาทิ อัปเกรด Active Noise Cancellation รองรับ Lossless Audio และอาจจะรองรับการใช้งานพอร์ต ยู เอส บี ซี อย่างไรก็ตามวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบสอง ดังกล่าว ยังไม่ได้เป็นการประกาศทางการจากทาง Apple ซึ่งปกติแล้ว Apple จะประกาศก่อนหน้าจัดงานอีเวนต์ สอง สัปดาห์ และในเดือนมิถุนายนที่กำลังจะถึงนี้จะจัดงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ยี่สิบสอง ก่อน ซึ่งเราก็จะได้เห็นระบบปฏิบัติการใหม่ๆ และอาจจะได้เห็นชิป Apple Silicon ใหม่ด้วยครับ ที่มา Phone Arena และมีอีกหนึ่งรายงานลือ iPhone 14 Apple Watch ใหม่ และ AirPods Pro สอง จะเปิดตัว สิบสาม กันยายนนี้ นอกจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสอง ที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้แล้ว อีกอีเวนต์ต่อไปที่สำคัญของ Apple คงไม่พ้นช่วงเดือนกันยายนที่จะเปิดตัว iPhone และอุปกรณ์ตัวหลักอื่นๆครับ ล่าสุดมีการเปิดเผยจากทาง iDrop News ว่าเราอาจจะได้เห็นกันในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ ย้ำว่ายังไม่มีการยืนยันใดๆ ภายในงาน Apple Event วันที่ สิบสาม กันยายนนี้ เราอาจได้เห็นทั้ง iPhone 14 Series ทั้ง สี่ รุ่น ได้แก่ iPhone 14 iPhone 14 Max iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max Apple Watch รุ่นใหม่ถึง สาม รุ่น และ AirPods Pro สอง ขณะที่ Apple Watch Series แปด อาจมี สอง เวอร์ชันแบบปกติและ Rugged รวมถึงการได้เห็น Apple Watch เอส อี รุ่นที่ สอง ด้วย ทั้งนี้ AirPods Pro สอง ที่รอคอยกันมานาน ก็อาจจะมาในงานนี้เช่นกันครับ โดย AirPods Pro สอง คาดว่าจะตัดก้านหูฟังออกไป พร้อมมีระบบตัดเสียงรบกวน Active Noise Cancellation แบบใหม่ และรองรับระบบเสียง Lossless Audio ที่มา iDrop News มีข่าวเรื่อยๆ Apple เริ่มทดสอบ Color E-Ink สำหรับ iPhone จอพับ และ iPad ในอนาคต สำหรับข่าวลือเรื่อง iPhone หน้าจอพับมีมาหลายปีแล้ว แต่ในปีนี้มีข่าวลือมากขึ้นเยอะเลยครับ ล่าสุดเป็นทางหมิงฉือกัวเจ้าเดิมระบุว่า Apple เริ่มทดสอบหน้าจอแสดงผลแบบ Color E-Ink เพื่อใช้งานร่วมกับ iPhone จอพับและ iPad แล้ว ตามรายงานของกัวระบุว่าหน้าจอ E-Ink อาจถูกใช้งานสำหรับหน้าจอแสดงผลของ iPhone จอพับที่หน้าจอด้านนอก ขณะที่หน้าจอด้านในจะเต็มไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงต่างๆ โดยหน้าจอแบบ E-Ink จะช่วยในเรื่องการประหยัดพลังงานอย่างมากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีหน้าจอแบบอื่น สำหรับ iPhone หน้าจอพับคาดว่าจะมีหน้าจอหลักที่ขนาด เก้า นิ้ว ซึ่งจะเป็นขนาดที่อยู่ระหว่าง iPhone และ iPad ครับ โดยการเปิดตัวอาจจะมาในปี สองพันยี่สิบห้า ที่มา Twitter MacRumors หรือ iOS สิบหก Public Beta หนึ่ง อาจปล่อยช้ากว่าปกติคาดมาพร้อม Developer Beta สาม มาร์ค กอแมนนักข่าวชื่อดังจาก Bloomberg เปิดเผยว่า iOS สิบหก Public Beta ตัวแรกอาจจะปล่อยช้ากว่าปกติ โดยมาเปิดให้อัปเดตในเดือนกรกฎาคมเลยทีเดียว เพราะต้องการทำการทดสอบ Developer Beta ให้แน่ใจเสียก่อน iOS สิบหก Public Beta หนึ่ง อาจมาพร้อมกับ iOS สิบหก Developer Beta สาม ที่ปล่อยให้กับนักพัฒนาครับ โดยทาง Mark Gurman ระบุว่าการที่ฝั่ง Public Beta ปล่อยช้ากว่าปกติเป็นเพราะ Developer Beta เกิดปัญหาและบั๊กที่เยอะพอสมควร ดังนั้นในปีนี้ Beta ทั้งสองตัวอาจจะมาไม่พร้อมกันเลย สำหรับ iOS สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวภายในงาน Worldwide Developer Conference ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ พร้อมการปล่อย Developer Beta หนึ่ง ให้หลังงานเปิดตัวทันทีตามปกติครับ ที่มา Twitter MacRumors วิธีตั้งค่าภาพพื้นหลัง Wallpaper iPhone ทุกวันอัตโนมัติสำหรับใครที่อยากจะใช้ iPhone ของเราเปลี่ยนภาพพื้นหลังอัตโนมัติเองทุกวัน ทีมงานมีวิธีตั้งค่ามาแนะนำให้ชมกันครับ การตั้งค่าอาจจะมีหลายขั้นตอนหน่อย แต่ทำครั้งเดียวก็ใช้ได้ตลอดเลย วิธีตั้งค่าพื้นหลัง Wallpaper iPhone ทุกวันอัตโนมัติ ตั้งค่าให้ iPhone เปลี่ยนภาพพื้นหลังทุกวันจะมี สาม ขั้นตอนใหญ่ด้วยกันดังนี้ หนึ่ง สร้างอัลบั้มรูปที่ต้องการใช้เป็นพื้นหลัง สอง สร้างคำสั่งลัดสำหรับสุ่มรูปภาพพื้นหลังมาแสดง สาม สั่งคำสั่งอัตโนมัติให้พื้นหลังเปลี่ยนทุกวัน เรามาชมวิธีการทำทีละขั้นตอนกันเลยครับ หนึ่ง สร้างอัลบั้มรูปที่ต้องการใช้เป็นพื้นหลัง ให้เรารวบรวมภาพในแอป Photo ที่เราต้องการใช้เป็นภาพพื้นหลังมาสร้างเป็นอัลบั้มก่อน หากใครมีอัลบั้มพื้นหลังอยู่แล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย ไปที่แอปรูปภาพ Photo แตะไอคอนบวกอัลบั้มใหม่ New Album ตั้งค่าอัลบั้มแล้วบันทึกเลือกรูปภาพพื้นหลังที่เราเตรียมไว้ แล้วแตะเสร็จสิ้น Done ภาพพื้นหลังก็จะถูกบันทึกในอัลบั้มใหม่ที่เราสร้าง สอง สร้างคำสั่งลัดสำหรับสุ่มรูปภาพพื้นหลังมาแสดง เมื่อเราได้อัลบั้มรูปพื้นหลังแล้ว ต่อมาเราจะสร้างคำสั่งลัดให้เรียกใช้งานพื้นหลังแบบสุ่ม ไปที่แอปคำสั่งลัด shortcut แตะไอคอนบวกเพิ่มคำสั่งลัดใหม่ แตะช่องค้นหาด้านล่างพิมพ์คำว่ารูปภาพแล้วเลือกค้นหารูปภาพ Find Photo แตะที่ Filter Add Filter แตะล่าสุด Recent เลือกอัลบั้มที่เราสร้างไว้ในขั้นตอนที่หนึ่ง ตั้งค่าการเรียงข้อมูลแบบสุ่ม Random เปิดการใช้จำกัด Limit ไว้ แล้วเลือกรูปภาพ Get Photo เพียงหนึ่งรูปภาพ จากนั้นเลือกส่วนค้นหาด้านล่าง ค้นหาคำว่าพื้นหลัง แล้วเลือกตั้งค่าภาพพื้นหลัง Set Wallpaper และเลือกได้ว่าจะเปลี่ยนทั้งหน้าจอ Lock Screen กับ Home Screen หรือเลือกเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ปิดการแสดงตัวอย่าง Show Preview ตั้งชื่อคำสั่งลัดให้เรียบร้อย และแตะกากบาท เราจะได้คำสั่งลัดสำหรับเลือกรูปภาพพื้นหลัง สาม สั่งคำสั่งลัดอัตโนมัติให้พื้นหลังเปลี่ยนทุกวัน หลังจากที่เราได้คำสั่งลัดเลือกรูปภาพแบบสุ่มแล้ว เราก็มาสร้างคำสั่งลัดให้เปลี่ยนพื้นหลังอัตโนมัติทุกวันกันได้เลย ไปที่แอปคำสั่ง shortcut แท็บการทำงานอัตโนมัติ Automation แตะไอคอนบวกด้านบนขวาแล้วเลือก สร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคล Create Personal Automation เวลาของวัน Time of Day ตั้งค่าเวลาที่ต้องการให้เปลี่ยนภาพพื้นหลังตัวอย่างเลือก หกโมงเช้า ส่วนด้านล่างให้เลือกวัน Every Day แตะถัดไป Next แตะส่วนค้นหาแล้วค้นหาคำสั่งลัด เลือกทำงานคำสั่งลัด Run Shortcut แตะคำสั่งลัด Shortcut เลือกคำสั่งลัดที่เราสร้างไว้ในขั้นตอนที่สอง แตะถัดไป Next ปิดถามก่อนสั่งทำงาน Ask before running แล้วแตะเสร็จสิ้น Done เมื่อถึงเวลาที่เรากำหนดในทุกๆวัน คำสั่งลัดการเปลี่ยนภาพพื้นหลังก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติ โดยสุ่มจากจอภาพในอัลบั้มที่เราสร้างขั้นตอนแรก ถ้าต้องการเปลี่ยนภาพพื้นหลังภายหลัง ก็สามารถเพิ่มรูปภาพในอัลบั้มเดิมได้เลยเผื่อไว้ใช้งานทุกวันแล้วเบื่อภาพพื้นหลังเดิม ที่มาไอ้ดาวน์โหลดบล็อกขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้าสวัสดีครับ